ตั้งให้ซื้อเองนะครับ เช่นเหรียญของตัว ชิบะนะฮะ ผมก็กดตรงนี้ไปนะกดที่ชิบะนะครับ แล้วผมก็ไปแค่ตั้ง ค่ากลยุทธ์ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งหยุดอยู่เพราะเนื่องจากผมเปิดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายล่างเห็นไหมฮะจะเป็นการตั้งค่าธุรกรรม ครับ ผมก็จะดูว่า ผมควรจะลงทุนเท่าไหร่นะครับ เช่นว่าคู่นี้ผมจะลงทุนประมาณ225ดอลลาร์นะครับ เราก็ ดูตามตารางนะครับว่า225ดอลลาร์นี่ใช้กี่คู่ใช่ไหมครับ ก็225หาร15เหรียญใช่ไหมฮะมันออก15คู่ถูกไหมครับ แล้วเราก็กลับไป ตั้งค่า นะครับก็ตั้งค่าทั้งหมด15ดอลลาร์แล้วก็15ครั้งก็คือ15ไม้นั่นเองนะครับ แล้วในนี้ผมก็ใช้ค่า default ของระบบ ก็คือ 1.3% กำไรนะครับ แล้วผมก็ใช้ callback กลับนะครับ 0.1% แต่ถ้าเป็นของ QQ เขาจะล็อกไว้แค่เขาไม่ล็อกเลยนะครับเป็น 0.1 ใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นต่ำกว่า 0.1 ผมก็ตั้งค่ากำหนด margin ตามนี้นะครับ จะเห็นว่าไม้แรกเนี่ยถ้ามีการแก้ไม้นะครับ เห็นว่าระบบนี้จะมีทั้งหมดตั้ง15ก็เป็นมีทั้งหมด15บรรทัด นะตั้งไล่ดูนะตั้งแต่ล่างบน ตั้งแต่บนลงล่างนะครับ ล่างสูงสุดก็อยู่ที่ 6% นะครับแล้วก็ตั้งเลข1คำว่าเลข1ทั้งหมดใน1 time เนี่ยคือเปิด1ไม้นั่นเองนะครับทุกออเดอร์นี่เปิด1ไม้หมด ย่อตัวลงมา 1.3% ก็เปิด1ไม้ เดิมมี15เปิด1ก็เป็น30ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เปิดอีกย่อ 1.6 ก็เปิดอีก1อย่างนี้นะครับ อย่างนี้จะเป็นการ MM ไปในตัว เพราะว่า เรากำหนด ไว้แล้วว่าเราใช้ทุน225ดอลลาร์ ฉะนั้นกติกาของเราเรากำหนดเองว่าถ้าหากระบบ ยังไม่ลงลากถึง15ไม้ผมถือว่าไม่ใช่ติดดอย ผมใช้คำว่า เป็นการ เอาเงินไปทำงานอยู่นะครับ มาดูนะครับหลังจากที่ตั้งค่ากำหนด margin แล้วเรียบร้อยตามนี้เราก็ back กลับนะครับ แล้วก็มากด การโทรกลับ ไอ้ 0.5% เนี่ยเรียก margin เนี่ย ตรงนี้คุณโอมอธิบายไปแล้วนะเมื่อกี้ผม ก็เห็นว่า เมื่อมีการ ย่อกลับไปใช่ไหมฮะ 0.5% มันถึงจะเปิดนะครับ แล้วก็การจัดสรรแบบกำไรตรงนี้นะครับก็เป็นมาตรฐานถ้าเราตั้งเป็น15ไม้ เขาจะกำหนดไม้ย่อย5ตำแหน่งย่อยลงมาตั้งแต่5ถึง5 6 7ถึง15ซึ่งแต่ละไม้เนี่ยก็จะทำงานที่ 1.3% นะครับ หมายความว่า ถ้าตำแหน่งนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ไม้ที่5ลงมาเนี่ยถ้ามีการชน TP ที่ 1.3% เขาจะปิดเป็นไม้ต่อไม้นะครับ ปิดไม้ต่อไม้นะครับ แล้วถ้าเรียบร้อยแล้วกดยืนยัน ก็ กดบันทึกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งคู่นี้จะเห็นว่าผมตั้งไว้ ส่วนตัวก็มีการเราสามารถดูบันทึกธุรกรรมด้านขวาบนเห็นไหมครับ ด้านขวาบนนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราตั้งเนี่ยเขาก็จะทำกำไร ตามที่เราต้องการนะครับ บางครั้งก็ได้ 2.2% มากกว่า 1.3 นะฮะ ต่ำกว่า 1.05 บ้าง 0.88 บ้างนะ ก็วันนี้ทั้งวันเลยฮะทั้งวัน วันนี้เป็นเข้าข้างครับ มาเข้าข้างชิบะนะครับเนี่ย 1.6 ก็มีนะครับ 1.1 ไล่ไปเรื่อยวันนี้ทั้งวันเลยครับ เกิดจากคู่นี้นะครับ โอเค แบ็กกลับ นะครับ อันนี้เราก็จริงๆตั้งเสร็จแล้วด้านขวาล่างมันมีคำว่า start ให้กด start เลยนะครับ ตอนนี้เราหยุดเพราะว่าเราตั้งไปแล้วนะครับ ผมลอง กดปิดเลยก็ได้กดหยุดกดหยุดกด stop นะฮะ สมมติเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดคำว่าเริ่ม start ก็กดได้เลยครับกดปุ๊บเขาก็ทำงานต่อเนื่อง นะครับปัจจุบันนี้ เปิดเพิ่มใหม่คืออยู่ที่5ออเดอร์นะครับ5เลข5นี่ก็คือไม้ที่6ถ้า ประมาณ5ไม้นี่ไม้ที่6นะครับ ก็ ไม่มีอะไรฮะก็ตั้งประมาณนี้ครับแล้วคู่อื่นเช่นเดียวกันฮะเช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็มาดูประวัติได้ประวัติที่เขามีการซื้อขาย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของวันนี้ทั้งเหรียญต่างๆที่มีการขายนะฮะ เป็นของชี มีการซื้อนะครับที่ผ่านมาก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ชิ บะก็จะมีการขายมาเรื่อยๆขายทำกำไรนะครับ ครับ ก็ผมคิดว่าคุณโอมอธิบายละเอียดหมดแล้ว ในส่วนผมก็แชร์ประมาณนี้นะครับคุณโอมครับผม